ครับนี่ การ renovate ห้องแอร์ข้างในนะครับ เป็น ตอนตรงนี้เป็นกระจกทั้งหมดนะครับกั้นถึงนู้น อันนี้เลยระเบิดทะลุมาถึงการเป็นห้องแอร์ใหญ่นะครับ เป็นห้องใหญ่ มีงานฝ้า งานเทียบผนังก่อทุบรื้อออกนะครับ ตอนนี้ก็มี สีใหม่ แล้วก็มีงานกระจกนะครับ ตรงนี้ เป็นห้องใหญ่เลยเนี่ยถึงกันเลยครับ ตอนนี้ ร้านนักครัวเรวดีรับลูกค้าได้เยอะเลยนะครับ ตอนนี้ ข้างนอกก็ บรรยากาศวันนี้คือมาคุณฝนอยู่แต่ว่า ก็โล่งเยอะเลย ผู้จัดการอันนี้ได้อีกกี่โต๊ะนี่ครับ ตรงนี้
ตรงไหนครับ
ช่วงนี้ได้อีกกี่โต๊ะครับนี่เพิ่มได้ประมาณกี่โต๊ะชุดเนี้ยที่เราว่างอยู่นี่
นี่เหรอ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
5-6เลยเนาะ
น่าจะมีห้าหกโต๊ะอ่ะ
นะก็รับได้เยอะอีก6โต๊ะก็น่าจะเยอะอยู่นะ
ใช่เยอะอยู่
ครับ พอตอนแรก
น่าจะมีหกถ้าเทียบนั่งนะครับต้องอยู่ที่ว่าจะลงเป็นโต๊ะ
ครับครับ
แบบ
ครับ
เก้าอี้หรือจะโต๊ะแบบโซฟาถ้าโซฟามันได้น้อยอยู่แล้ว
ครับครับ ถ้าโซฟาได้เนาะถ้าโต๊ะได้เยอะนะพี่เนาะ
ถ้าเก้าอี้ได้เยอะ
ได้เยอะกว่าเนาะ
ได้เยอะ
ครับ
ถ้าเก้าอี้มันก็มีหก
ไม่ตอนแรกผมเห็นตอนเราตอนแรกผมมันก็ได้สวยกว่าไอ้นี่ก็ยังได้เนาะไอ้ตัวนี้มัน
ไอ้ตรงนี้มันต้องปล่อยเป็นทางเดินเพราะว่าครัวเข้า
ครับครับครับ ไอ้ชุดนี้มาอย่างนี้เนาะพี่เนาะ
ช่วงนี้ถึงตรงนี้
ตอนนี้ก็นู่นนะ
ใช่ครับ
ครับครับ
ส่วนทางนี้ก็ต้องทางเดินหน่อยแต่ถ้าเป็นโต๊ะอะ อย่างไงมันน่าจะได้สัก หนึ่งคือ
ครับ
ถ้าเป็นโต๊ะเล็ก คิดว่าลูกค้ามา3-4 คนนั่งกันได้ก็นั่งแต่ถ้าลูกค้ามาเยอะก็จับต่อเป็นโต๊ะเล็ก
ครับ ครับ ครับได้หลายโต๊ะเลยนะ
ก็จะได้หลายโต๊ะหน่อย
แต่ทางนี้ทางเดินอยู่แล้วเนาะ
ต้องเดินหน่อยต้องส่งอาหารแล้วก็ตรงนี้ยาวเหลือเกิน
มาทางนี้เนาะ ครับครับ ได้พี่งั้นเดี๋ยว
ก่อนนะประมาณหนึ่ง สอง
ครับ
มันก็ น่าจะได้นะ5-6
หกโต๊ะนะ
ก็หกโต๊ะก็แน่นแต่ว่าอยู่ที่ว่าจะจัดรูปแบบโต๊ะแบบ
ได้
ประมาณไหนต้องดูขนาดโต๊ะ
ครับ ทางเวท อันนี้จับเสียมใหม่หรือว่าตรงนี้จับเสียมตรงนี้ จับเสียมใหม่ชุดนี้ใช่ไหม ที่ว่าตอนแรกมันเปิดเนาะป้ามันเนาะ ก็โอเคฟิล์มไอเสีย
แต่ถ้าโซฟามันได้น้อยอยู่แล้วถ้าโซฟา
เสียมก็สวยดี ครับครับ
ก็อยู่ที่ว่าจะลง